สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนในหัวข้อของพื้นฐานการเขียนแบบสัญลักษณ์นะครับ ประกอบแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลองไปดูในสไลด์การสอนได้เลยครับ เรามาเรียนรู้สัญลักษณ์ประกอบแบบสถาปัตยกรรมกันนะครับ แบบสถาปัตยกรรมนั้นแบ่งกลุ่มสัญลักษณ์ออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ เราจะมาเริ่มเรียนในกลุ่มที่1นะครับ ในกลุ่มที่ 1 นั้นเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่ใช้ในการอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียด ในส่วนต่างๆกันนะครับ ว่าในกลุ่มนี้นะครับมีรายละเอียดสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนแสดงลักษณะของเส้นนะครับ ในภาพก็จะมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นเส้นแสดงแนวเขตที่ดินนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นเส้น แนวตัดนะครับ สังเกตว่าใน 2 เส้น ที่ใช้นี้นะครับ ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะเส้นแสดงแนวตัดนั้นก็จะมี รูปสามเหลี่ยมนะครับ อยู่บริเวณด้านปลายของเส้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเส้นแสดงแนวต่ออาคาร แล้วก็เส้นแสดงแนวลาดเอียงนะครับ ส่วนใหญ่เส้นแสดงแนวลาดเอียงนี้จะใช้กับ พื้นนะครับ หรือว่า ทางลาดนะครับ ก็จะแสดงสัญลักษณ์ของแนวลาดเอียงตัวนี้ไปด้วยนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นภาพในกลุ่มสัญลักษณ์ที่ใช้อ้างอิงนะครับ ที่มีการใส่ตัวเลขและตัวอักษรเข้าไปนะครับ อันแรกก็จะเป็นเส้นแสดง แนวเสาอาคารนะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนกริดลายนะครับของเสาในอาคารของเรานะครับ จำเป็นจะต้องระบุชื่อของกริดลายนั้นๆด้วยนะครับ เป็นตัวอักษร บางทีก็เป็นตัวเลขบ้างนะครับ บางทีก็เป็นตัวอักษรนะครับ ต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงแนวตัดอาคารนะครับ มีการให้ระบุหมายเลขนะครับของรูปตัด แล้วก็ระบุแบบนะครับว่าให้ไปดูในแผ่นหมายเลขอะไรนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนแสดงตำแหน่งรูปด้านอาคารนะครับ มีการใส่หมายเลขของรูปด้านนะครับ แล้วก็แบบที่อ้างอิงถึงนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับเป็นการแสดงตำแหน่งของแบบขยายนะครับ ก็จะมีการระบุหมายเลขของแบบขยายนะครับ แล้วก็ชื่อแบบนะครับที่ใช้ในการอ้างอิงว่าถ้าจะดูแบบขยายส่วนนี้นะครับ จะต้องไปดูแบบแผ่นที่เท่าไหร่ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มสัญลักษณ์ที่ใช้อ้างอิง ที่มีการสเปคลงไปทั้งในส่วนของแปลนรูปด้านรูปตัดนะครับ อันแรกเลยก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะใส่ลงไป ในผังแปลนนะครับ ก็คือชื่อห้องนะครับ แล้วก็มีการระบุวัสดุพื้นนะครับ ระบุระดับของพื้นนะครับ แล้วก็ระบุวัสดุของฝ้าเพดานด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ในการระบุชนิดของผนังนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมนะครับ โดยการใส่หมายเลขของผนังลงไปข้างในสามเหลี่ยมนะครับ ต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ของประตูนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้วงกลมนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขของชนิดประตูเข้าไปตรงกลางนะครับ ต่อมาเป็นสัญลักษณ์หน้าต่างนะครับ นิยมใช้สัญลักษณ์ของหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขหน้าต่าง ไปบริเวณส่วนกลางนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้อ้างอิงเกี่ยวกับการเขียนบอกระยะนะครับ เห็นว่าในรูปแรกนะครับเป็นการแสดงระยะ จากริมถึงริมนะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์ของลูกศรทั้งสองด้านนะครับ ต่อมาเป็นการแสดงศูนย์กลางถึงศูนย์กลางนะครับ ก็จะใช้ สัญลักษณ์ของวงกลมนะครับ ทั้งบริเวณด้านปลายของ เส้น บอกมิตินะครับ หรือเส้นบอกขนาดนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องหมายแสดงทางหนีไฟนะครับ ก็จะใช้ตัว E ที่ย่อมาจากตัว exit นะครับ ภาพต่อมานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ต้องใส่ลงไปในผังนะครับ ทั้งในส่วนของผังบริเวณแล้วก็ผังพื้นอาคารนะครับ ก็คือตัวตำแหน่งของทิศนะครับ ว่าทิศเหนืออยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ลำดับต่อมานะครับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงจุดเริ่มทำงานนะครับ และลำดับสุดท้ายนะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงทิศทางการมองรูปด้านนะครับ อย่างเช่นด้าน B นะครับก็จะเป็นการมอง เข้าไปทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้าน D ก็จะมอง เข้าไปทางด้านขวานะครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มสัญลักษณ์วัสดุนะครับสำหรับวัสดุที่ใช้ในโครงการนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ โดยในการเขียนแบบนั้นนะครับ ก็จะมีการใช้สัญลักษณ์แสดงให้รู้ถึงวัสดุชิ้นนั้นๆนะครับ โดยในแต่ละสัญลักษณ์ก็มีการเขียนแบบที่แตกต่างกันนะครับ อย่างยกตัวอย่าง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอิฐมอญฉาบปูนนะครับจะเห็นว่ามีเส้นคู่บริเวณด้านบนและด้านล่างนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีการเขียนเส้นเฉียง 45 องศานะครับ และมีการเว้นระยะเป็นช่องที่ห่างเท่ากันนะครับ เห็นว่าจากรูปภาพจริงๆนี้จะมีรูปลักษณ์แบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้ในสัญลักษณ์ในการเขียนแบบเราก็จะใช้เส้น 45 องศาแทนนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของคอนกรีตนะครับ ก็มีการเขียนด้วยสามเหลี่ยมนะแล้วก็มีการทำจุดนะครับ เพื่อแสดงให้ใกล้เคียงกับสัญลักษณ์คอนกรีตจริงๆนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์วัสดุอื่นๆที่ใช้ ในงานก่อสร้างนะครับ ก็เห็นว่ามีสัญลักษณ์ของเหล็กนะครับ ไม้อัด หรือหินอ่อนนะครับ กระจกนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวฉนวนนะครับ ก็มีการแสดงสัญลักษณ์ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับว่าส่วนใหญ่ถ้าสถาปนิกหรือว่าผู้อ่านแบบนะครับ เห็นมาตรฐานหรือสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็จะเข้าใจตรงกันว่าสัญลักษณ์แบบนี้เป็นวัสดุชนิดใดนะครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่มสัญลักษณ์มาตรฐานนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สัญลักษณ์ในกลุ่มของการระบุประเภทประตูหน้าต่างนะครับ ระบุผิววัสดุหรือว่าแสดงระดับของพื้นหรือฝ้าเพดานเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์มาตรฐานรูปด้านนะครับ และสัญลักษณ์มาตรฐานแสดงแนวตัดนะครับ รูปตัดแล้วก็แบบขยายสำหรับภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบก่อสร้างนะครับ ก็จะเห็นว่าจะปรากฏตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อาจารย์ได้พูดมานะครับ ตั้งแต่สัญลักษณ์ของผนังนะครับ หรือแม้กระทั่งชนิดของวัสดุผนังนะครับ รวมถึงระดับของพื้นนะครับ แสดงแนวตัดแนวรูปด้านนะครับ แล้วก็ตัวทิศนะครับ เห็นว่าตัวทิศนั้นอยู่ทางด้านมุมขวามือล่างนะครับสำหรับสัญลักษณ์ในแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้นะครับในแต่ละโครงการนั้นอาจจะมีการเขียนสัญลักษณ์ไว้มากน้อยแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละโครงการมีการใช้วัสดุ หรือมีการอ้างอิงตัวสัญลักษณ์มากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนสามารถไปเรียนรู้เนื้อหาในคลิปถัดไปได้เลยครับ